สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรหงษ์เมตตา วันนี้อยู่ด้วยกันคืนวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน 2568 นะครับเรายังอยู่ที่เรื่องตึกสตง.ถล่มณตอนนี้ตัวเลขยอดผู้ติดค้างอัปเดตจากตม.คาดว่าอยู่ที่ 81 ราย ส่วนที่สังคมกำลังจับตานะครับเพราะเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากซากตึกล่าสุดเจ้าหน้าที่เหลืออีกแค่1 เมตรจะถึงจุดดังกล่าวแล้วครับ นายสุริยชัยรวิวรรณผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเผยว่าการช่วยผู้ติดค้างเน้นไปที่โซน B และโซน C ซึ่งเป็นจุดต้องสงสัยและคาดว่ามีผู้ติดค้างอยู่ภายในซากอาคารจากการที่เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงเรียกเมื่อคืนโดยโซน B เป็นบริเวณใกล้กับช่องบันไดหนีไฟอยู่ใต้ซากที่ทับถมกันลึกลงไปประมาณ3เมตร ขณะนี้ดำเนินการไปได้2เมตรกว่าเหลืออีก1เมตรกว่าๆใกล้จะถึงตัวผู้ที่ติดอยู่ด้านในแล้วนะครับ ส่วนการตอบรับจากผู้ที่ติดค้างปัจจุบันไม่ได้รับการตอบรับเหมือนกับเมื่อคืนและเหมือนเมื่อช่วงเช้านะครับตอนนี้ไม่มีแล้ว ในโซน C ใกล้ๆกับโซน D เองก็เป็นบริเวณที่เป็นช่องลิฟต์คาดว่ามีผู้ที่ติดอยู่ภายในแล้วก็เป็นจุดที่สุนัขเคนายมีปฏิกิริยาที่ต้องสงสัยว่ามีคนติดอยู่ค้างอยู่ด้วยนะปัจจุบันก็ได้เจาะแล้วก็เคลื่อนย้ายซากเข้าไปถึงผนังช่องลิฟต์แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะเจาะผนังช่องลิฟต์เพื่อเข้าไปถึงโพรงด้านในอีกซึ่งจุดนี้ก็ยังคงมีความหวังครับว่าจะพบผู้ที่ติดค้างอยู่อีก ขณะที่การดำเนินคดีกับบริษัทเหล็กล่าสุดวันนี้กรมสรรพากรได้ไปแจ้งความเอาผิดหลังพบว่ามีการใช้ใบกำกับภาษีปลอม 7,000 กว่าฉบับมูลค่ากว่า 200 ล้านครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานสรรพากรภาค 3 กล่าวโทษกับกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีอาญากับบริษัทซินเคอหยวนจำกัดและคณะกรรมการบริษัทหลังตรวจสอบพบว่าเป็นบริษัทผลิตเหล็กเส้นที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินมีเจตนานำใบกำกับภาษีปลอมที่ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 58 ถึงมีนาคมปี 60 จำนวน 7,426 ฉบับมูลค่ากว่า 200 ล้านบาทมาใช้ในการเครดิตภาษี ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังไสรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เป็นผู้รับเรื่องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแม้จะเป็นกรณีที่ความผิดเกิดก่อนมีการดำเนินการก่อสร้างอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแต่ก็เป็นผลมาจากการขยายผลจากกรณีดังกล่าวซึ่งจะดำเนินการเสนอเรื่องนี้ต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษให้รับเป็นคดีพิเศษโดยเร็วเนื่องจากมีมูลค่าความเสียหายเข้าหลักเกณฑ์ครับ อีกหนึ่งด้านในการตรวจสอบนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เดินหน้าครับเปิดข้อมูล2บริษัทที่เกี่ยวข้องกับตึกสตง.ถล่มพบว่ามีเครือข่ายบริษัทถึง37แห่ง นายพินัยนฤทธพันธ์ขออภัยครับนายพิชัยนฤทธพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยจำกัดและบริษัทซินเคอหยวนสตีลจำกัดซึ่งเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างตึกสตง.แห่งใหม่ที่ถล่ม พบว่า2บริษัทมีชาวจีนร่วมถือหุ้นในสัดส่วน 49% และ 80% เบื้องต้นมีมูลฐานความผิดตามกฎหมายไทยหลายฉบับหนึ่งในนั้นคือพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวปี 42 ล่าสุดกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้นำส่งเอกสารรายละเอียดข้อมูลทางทะเบียนของทั้ง2บริษัทให้แก่ DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อพิจารณารับไว้เป็นคดีพิเศษแล้ว ขณะเดียวกันยังพบว่าบริษัท China Railway Number 10 มีความเชื่อมโยงกับอีก 13 บริษัท ส่วนบริษัทซินเคอหยวนเกี่ยวข้องกับอีก 24 บริษัท รวมเป็น 37 บริษัท ซึ่งทางพาณิชย์ส่งข้อมูลให้ DSI แล้วเหมือนกันนะครับหลังจากนี้จะร่วมกับ 8 หน่วยงานตรวจสอบนอมินีและวัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน ส่วนกรมบัญชีกลางจะตรวจสอบการรับงานของ 26 โครงการที่มีปัญหา ซึ่งบางส่วนมีการทิ้งงานด้วย หากพบว่ามีความผิดปกติก็อาจจะพิจารณาขึ้นบัญชีดำหรือ Blacklist บริษัทที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ ส่วนบรรยากาศที่สภาวันนี้วุ่นวายเลยนะครับหลังจากที่ทางฝ่ายค้านเสนอญัตติด่วนเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวแต่ปรากฏว่าฝั่งรัฐบาลมีการเสนอญัตติด่วนให้เลื่อนการพูดคุยพรบ Entertainment Complex เป็นสัปดาห์หน้าจนเกิดการปะทะคารมกันครับ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรลุกขึ้นเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาขอให้พิจารณามาตรการในการจัดการผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวอย่างเป็นระบบ ก่อนที่นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสพรรคเพื่อไทยจะลุกขึ้นเสนอญัตติเปลี่ยนระเบียบวาระการประชุมโดยขอเลื่อนร่างพรบ Entertainment Complex ที่ครม.เป็นผู้เสนอไปประชุมครั้งถัดไปทำให้เกิดการโต้เถียงประท้วงไปมานะครับและก็ยังคงประท้วงการทำหน้าที่ของนายวันมูฮัมหมัดนอมัทธาประธานสภาจนนำให้ประธานสภาต้องลุกขึ้นยืนแบบนี้เพื่อสงบความขัดแย้งในห้องประชุม สุดท้ายที่ประชุมลงมติพบว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการนำญัตติแผ่นดินไหวมาพิจารณาก่อนครับ อีกข่าวใหญ่ที่ต้องจับตาคือกำแพงภาษีของทรัมป์นะครับล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหารือด่วนเลยครับเพื่อเตรียมรับมือพร้อมมองว่าอาจจะทบทวนอัตราภาษีสินค้าส่งออกของไทยใหม่ยอมรับว่ากำแพงภาษีของทรัมป์นี้อาจจะกระทบกับเศรษฐกิจไทย 1% ครับ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดหลังประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางเจรจากับสหรัฐโดยมอบหมายให้หน่วยงานทบทวนอัตราภาษีสินค้าที่ไทยสามารถเพิ่มปริมาณการนำเข้าจากสหรัฐเพื่อแปรรูปและส่งออกทั้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และก็ปลาทูน่านอกจากนี้เตรียมพิจารณาลดภาษีนำเข้ารถฮาร์เลย์ดิวิสันเพราะว่าไทยกำหนดภาษีที่สูงเกินความจำเป็นและเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบแหล่งกำเนิดสินค้าเพราะพบว่าไทยนำเข้าสูงแต่ดัชนีการผลิตต่ำเป็นเหตุให้ไทยดูเหมือนจะเกินดุลการค้ากับสหรัฐสูงนะครับคาดว่ามาตรการภาษีตอบโต้ของสหรัฐจะกระทบเศรษฐกิจ 1% จากคาดการเดิมจึงจำเป็นต้องยอมลดความได้เปรียบทางการค้ากับสหรัฐ คาดว่ามาตรการทั้งหมดจะลดการเกินดุลทางการค้าลง 20,000 ถึง 30,000 ล้านดอลลาร์จากปัจจุบันไทยเกินดุลอยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์ ก่อนจะเดินทางไปเจรจากับสหรัฐอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีวันนี้ไปที่บุรีรัมย์นะครับไปดูสนามช้างก็มีนายเนวินชิดชอบทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทัวร์บรรยากาศชื่นมื่นครับ นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพานายกพร้อมกับคณะเดินเยี่ยมชมการบริหารจัดการสนามช้าง International Circuit ขณะที่นายโชติชนก ผู้อำนวยการสนามซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กของนายเนวินก็อธิบายและก็สาธิตระบบความปลอดภัยผ่านรีโมทคอนโทรลที่ใช้ในการสื่อสารกับนักแข่งรถให้นายกฟัง นายเนวินก็นำนายกและคณะไปชมห้องควบคุมปฏิบัติการด้วยนะครับ สำหรับสนามช้าง International Circuit เป็นสนามที่ใช้แข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกหรือว่า MotoGP ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับสิทธิ์ในการจัดการแข่งขันสัญญาจะสิ้นสุดในปีหน้า 2026 ก่อนหน้านี้นายเนวินเคยเรียกร้องให้รัฐบาลต่อสัญญาอ้างว่ามีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลขณะที่นายกเคยบอกว่าการต่อสัญญาต้องดูตัวเลขและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจแล้วก็บอกว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนทำแน่นอน ทั้งนี้การต่อสัญญา MotoGP อยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัทดอน่าสปอร์ตเจ้าของลิขสิทธิ์ โดยรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเคยบอกว่ารัฐบาลต้องการต่อสัญญา 5 ปีแต่ต้องรอการพูดคุยรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับ MONO Celebrity วันนี้ติดตามกันกับคุณญี่ปุ่นณภัทรเลยครับ
สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันนะคะกับ MONOCelebrity อยู่ด้วยกันกับญี่ปุ่นนภัสค่ะ เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของสาวคิมเบอร์ลี่และหนุ่มหมากปริญนะคะ ที่ออกมาบอกว่าเพื่อนซี้อย่างญาญ่าอุรัสยา ตกใจมากค่ะ หลังจากพาคุณพ่ออพยพหนีแผ่นดินไหวค่ะ แฟนๆ เป็นห่วงค่ะ หลังจากญาญ่าอุรัสยาพาคุณพ่ออพยพออกจากคอนโดชั้น 22 ขณะเกิดแผ่นดินไหว แต่เกิดหกล้มค่ะ งานนี้ทางด้านเพื่อนซี้นะคะ อย่างคิมเบอร์ลี่และหนุ่มหมากปริญค่ะ ก็ถือโอกาสบอกแฟนๆ ว่าตอนนี้คุณพ่อดีขึ้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนญาญ่าค่ะ ก็ตกใจกลัวจนไม่กล้าขึ้นคอนโด ส่วนอาการป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องของสาวคิมเบอร์ลี่นะคะ ก็อัปเดตค่ะว่าไม่มีอะไรที่น่าห่วง ร่างกายเนี่ยก็ตอบสนองกับตัวยาได้ดี แต่ที่ดีไม่แพ้กันเลยคือ คุณสามีที่ดูแลอย่างดีจ้ะ
เพื่อนสนิทเราเลยอย่างยาย่าอะไรอย่างเงี้ยยังเจอผลกระทบแบบโอ้โหนางหนีกันมาแบบค่ะตอนนี้คุณพ่อกลับไปนอร์เวย์แล้ว
เออใช่ นอยเลย
ตอนนี้ดีขึ้นรอทำ CT scan ค่ะ ว่าอะไรยุบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วอ่ะมันเหมือนดีขึ้นเยอะมากๆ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 แล้วค่ะ ไปด้วยทุก appointment เลยค่ะใช่อยู่ข้างๆตลอด
ครับ ก็ปกติครับไม่มีอะไรก็พาไปส่งครับผมเสร็จก็พาไปกินข้าว
คือมันก็เป็นบทพิสูจน์ในชีวิตคู่อะให้สบายใจที่เรามีคู่ชีวิต
มี มีคนอยู่ข้างๆ
ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราก็ไม่รู้จะให้ใครมาดูแลเราเหมือนกันนะจริงๆ
ต่อกันที่สาวสวยค่ะ อย่างโบเบญจวรรณนะคะ ที่ออกมายอมรับว่ามีหนุ่มรู้ใจที่สามารถเรียกว่าแฟนได้แล้วค่ะ เปลี่ยน status เป็นไม่โสดแล้วจ้ะหลังจากโบเบญจวรรณนะคะ หลุดโป๊ถึงเรื่องความรักว่าตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้ว โดยเจ้าตัวก็ยอมรับค่ะว่ากำลังคุยกับหนุ่มนักธุรกิจอยู่ ซึ่งก็ไม่ได้ปิดบังอะไรแต่ก็ไม่ได้เปิด แถมความรักครั้งนี้ไม่มีความกลัวด้วย เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาคือบทเรียนค่ะ
ระยะเวลามันผ่านมาจะ2 ปีแล้วเนาะก็คิดว่าเราอยู่ในจุดที่เราก็คัดกรองตัวเองมาดี แล้วก็ขัดเกลามาได้แบบดีพอสมควรนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาอะไรที่เป็น toxic ในอดีตเอาออกจากชีวิตไปแล้ว พออยู่ในจุดที่เราโอเคแล้วกับตัวเองก็ why not ที่จะลองแบบคุยดูแล้วก็ศึกษาดู แล้วพอมันกลายเป็นว่าทัศนคติหลาย ๆ อย่างมันไปในทิศทางเดียวกัน ก็โอเค ก็ลองดู คือถ้ามันไม่ work ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นบทเรียน ถ้ามัน work ก็ถือว่าเป็นโบนัส
ถัดมาที่หนุ่มไนกี้นิธิดลนะคะ ที่ขอยืนยันนอนยันเลยจ้ะว่าไม่รับงานทานข้าว หลังจากมีหนุ่มนักธุรกิจนะคะ ติดต่อมาเพียบค่ะ ประกาศชัดเลยค่ะว่าไม่มีวันนั้นแน่นอนค่ะ หลังจากหนุ่มไนกี้นิธิดลนะคะ ถูกทั้งนักการเมืองนักธุรกิจเสนอเงินชวนทานข้าวอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดค่ะไนกี้ยืนยันว่าไม่คิดรับงานแบบนั้น เพราะทำไปเนี่ยก็เสียเครดิตที่สร้างมาเปล่าๆซึ่งถ้าอยากรู้จักกันทักทายกันเป็นพี่น้องก็พอค่ะ
มีติดต่อเข้ามาแบบรับกินข้าวไหมไนกี้รับกินข้าวไหมเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยแต่คือเราก็ถ้ามีงานอะไรแบบนี้เข้ามาเราไม่รับนะเพราะเรารู้สึกว่าตัวเราเองเรามีความสามารถเราอยากที่จะทำใช้ความสามารถตัวเองเนี่ยหาเงินในวงการบันเทิงได้ก็ส่วนใหญ่ก็5หลัก6หลักแหละอะไรเงี้ยครับ ถามว่ามันจะเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ยคือทำครั้งเดียวอะยังไงคนทั้งวงการก็รู้มันเสียเครดิตศักดิ์ศรีแล้วด้วยครับศักดิ์ศรีในการทำงานที่เราทำมาทั้งชีวิตอะแต่เรากลับมาเสียแค่เรื่องแบบนี้มันไม่โอเคนะ
ส่วนคู่นี้นะคะแต่งงานมาสักพักแล้วแต่ยังไม่มีทายาทสักทีล่าสุดค่ะสาวแพนเค้กพร้อมแล้วที่จะมาเผยถึงเรื่องนี้ค่ะ เจอหน้าทีไรค่ะเป็นต้องถูกถามเรื่องของทายาทหลังจากพี่แพนเค้กเขมนิจแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวกับสารวัตรหมีมาได้พักใหญ่งานนี้ค่ะได้เจอพี่แพนเค้กก็บอกว่าเพิ่งไปปรึกษาหมอเช็คความพร้อมของร่างกายในการฝากไข่มาส่วนเรื่องของการมีน้องเลยคงยังไม่มีเร็วๆนี้ค่ะ
เรามี plan ค่ะได้จริงๆได้คุยกับคุณหมอในเบื้องต้นไว้แล้วค่ะแต่เนื่องจากว่าได้เรียนคุณหมอไปว่าช่วงนี้พอดีมีทั้งเดินทางด้วยแล้วก็ทำถ่ายงานที่เป็นแบบมี plan อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะยังไม่ได้เตรียมตัวเองพร้อมในช่วงนี้ก็เลยเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะไปหาคุณหมอแน่นอนค่ะณวันนั้นที่ไปก็ได้ตรวจทุกอย่างในเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งโดยรวมทุกอย่างก็โอเคจริงๆยังไม่ได้วางเป็นที่แน่ชัดขนาดนั้นค่ะแต่ก็อาจจะแค่ว่าเริ่มจากการไปได้ไปฝากก่อนให้เรียบร้อยก่อนเป็นอีกหนึ่ง step ไปค่ะ
อีกหนึ่งสาวสวยนะคะอย่างเต้ยจรินพรค่ะที่ออกมาบอกเลยว่าไม่เสียความมั่นใจหลังจากถูกวิจารณ์นะคะถึงกางเกงขาสั้นที่ใส่ในงานแฟชั่นวีคค่ะ ถูกวิจารณ์สนั่นเลยค่ะเมื่อสาวเต้ยจรินพรสวมชุดกางเกงขาสั้นชุดนี้ไปร่วมประกบไหล่คนดังในงานแฟชั่นวีคที่ผ่านมาซึ่งเต้ยก็เผยว่ารู้สึกสนุกกับแฟชั่นมีได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆแล้วก็นานาจิตตังพร้อมกับขอค่ะว่าอย่าวิจารณ์เรื่องความสูงเพราะเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้ค่ะ
ได้เห็นคนแบบพูดแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเต้ยรู้สึกว่าแฟชั่นมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เหมือนแบบแล้วแต่นานาจิตตังอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับเต้ยเต้ยไปตรงนั้นก็รู้สึก enjoy แล้วก็สนุกมากๆไม่สู้ค่ะไม่ได้อ่านด้วย <laughs> อ่านนิดๆอ่านนิดๆค่ะแต่ก็เรารู้สึกว่าเรา enjoy นะตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยถามว่าเสียความมั่นใจไหมไม่นะคะแต่มันก็จะมีความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตัวเองนะในการไปอะไรเงี้ยว่าอุ๊ยเราจะไปแล้วเราจะทำอะไรใหม่ๆออกมาได้อีก
ส่วนใครนะคะที่เป็นคอซีรีส์แอคชั่นห้ามพลาดเลยค่ะเพราะเขากลับมาแล้วในร่างของ action star โนหนึ่งตลอดกาลพร้อมกับภารกิจเดือดกว่าที่เคยค่ะ
การกลับมาของโคตรสายลับแห่งยุคในร่าง action star No. 1ตลอดกาล สู่ปรากฏการณ์ถล่ม box office 160 ล้านเหรียญฝ่า mission อันตรายไต่ระดับความเดือดในทุกขณะ การเปิดโปงแผนสมคบคิดที่สั่นคลอนความมั่นคงของชาติ Jack Reacher Never Go Back ยอดคนสืบระห่ำ2 stream พากย์ไทย ซับไทย ที่โมโนแม็กซ์เท่านั้น
สนุกแน่นอนนะคะ และทั้งหมดนี้คือ MonoCelebrity ค่ะแบงค์
ขอบคุณนะครับคุณญี่ปุ่นครับ
ยินดีค่ะ
ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ Mono29 ด้วยนะครับและคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้น้ำมันทุกชนิดลดลง50 สตางค์ใครที่อั้นไหวอั้นไว้ก่อนนะครับทั้งหมดนี้คือ Mono ข่าวค่ำครับเราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ